สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ เราก็จะมาพูดเรื่องถั่วลิสงนะคะ วันนี้จะพูดเรื่องถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่น แปดสิบสี่ขีดแปด ที่เคยพูดในคลิปก่อนนะคะว่าถั่วลิสงพันธุ์นี้จะพบปัญหาในเรื่องของอาการงอกในแปลงนะคะ ถ้าพบปัญหางอกในแปลงของถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่น แปดสิบสี่ขีดแปด นะคะ อาการงอกในแปลงของเขาก็จะเป็นเวลาที่เราออกมาทำฝักต้มนะคะ ก็จะพบว่าจะเกิดเป็นต้นอ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็ข้างในก็จะมีอาการเหี่ยวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ อันนี้นะคะฝักที่ ขอนแก่น แปดสิบสี่ขีดแปด กรณีที่เป็นฝักอันนี้ฝักแห้งนะคะ นี่ฝักต้ม เวลาต้มเสร็จแล้วเนื้อของเขาข้างในเนี่ย อ๋อ อันนี้เจอแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้เจอที่มีเมล็ดลีบด้วย อันนี้ก็คืออาการที่ขาดแคลเซียมนะคะ ขาดแคลเซียม อาจจะขาดแคลเซียมในช่วงออกดอกหรืออาจจะขาดน้ำนะคะ ก็คือดินอาจจะมีปัญหาเรื่องแคลเซียม แต่ถ้าเป็นฝักแห้งนะคะ จะออกสีชมพูอ่อนๆนะคะ ออกสีชมพู อันนี้คือต้มแล้วมันจะออกขาวๆนิดนึง แล้วก็พันธุ์นี้จะมีรสชาติหวานนะคะ อร่อย มัน หวานแล้วก็มันนะคะ จะมีความมันและความหวาน อันนี้ ฝักแห้งนะคะ ฝักแห้ง ส่วนใหญ่จะมี สองถึงสี่เมล็ดนะคะ ต่อฝักส่วนใหญ่ก็จะ สองถึงสี่ เมล็ด ทีนี้เราจะให้ดูว่าที่เราพบว่า มีปัญหาในเรื่องของอาการงอกในแปลงนะคะ อันนี้ ก็คือ ช่วงที่เราเก็บเกี่ยว ถ้าเก็บเกี่ยวช้านะคะ ก็คือพันธุ์ขอนแก่น แปดสิบสี่ขีดแปด เนี่ย อายุเก็บเกี่ยวเขาจะอยู่สักประมาณ เก้าสิบห้า วันถึง หนึ่งร้อยสิบ วันนะคะ ถ้าเราเก็บเกี่ยวช้าและ มันแก่จัดเต็มที่แล้ว เขาก็จะฟอร์มตัวขึ้นเป็น ต้นอ่อนเลยนะคะ เป็นลักษณะเป็นต้นอ่อนเลยเห็นไหม เมล็ด จะมีตุ่มเป็นต้นอ่อนขึ้นมาเลย ก็คือ จะงอกในแปลงเลยนะคะ มีความชื้นเหมาะสมอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเกิดอาการงอกในแปลง จริงๆแล้วพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่รสชาติดีนะคะ อร่อย ดิฉันชอบนะคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้างอกในแปลงเนี้ยแล้วคือจะไม่ค่อยได้น้ำหนักดี แล้วก็ลักษณะของเมล็ดข้างในก็จะเหี่ยวนะคะ เหี่ยวลงไป แล้วก็เอามารับประทานก็ไม่อร่อยนะคะ ไม่อร่อย ปกติแล้วพันธุ์นี้อร่อย จะมีมัน มันนำหวานตามนะคะ แล้วก็จะมีความหอมด้วย เนี่ยเห็นไหม ถ้าเก็บช้าก็จะงอกในแปลง อาการเป็นแบบนี้ เมล็ดก็จะเหี่ยวลงไปนะคะ แล้วก็จะเกิดเป็นต้นอ่อนขึ้นมานะคะ ส่วนใหญ่แล้ว ก็ก็ถ้าถ้าเราไปเช็คดูแล้วไปตรวจสอบดูข้างในนะคะ ว่าอายุสักประมาณสักเก้าสิบวันนะคะ ก็เริ่มดูว่าเออจะเริ่มเก็บได้แล้ว ข้างในก็จะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เปลือกด้านในก็จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เริ่มเก็บเลย ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะมันก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ ก็คือจะงอกในแปลง อันนี้ของพันธุ์ขอนแก่น แปดสิบสี่ขีดแปด จะชอบพบปัญหานี้นะคะ อันนี้คือที่เราเพิ่งได้ผลผลิตนี้มาจาก อำเภอพลนะคะ เขาเกษตรกรเขาปลูกแล้วเขาก็เก็บเกี่ยวนะคะ ถั่วลิสงช่วงนี้ขายดีมาก น่าจะสักประมาณกิโลละยี่สิบกว่าบาทนะคะ กิโลหนึ่งยี่สิบกว่าบาท พันธุ์นี้ ปลูกง่ายนะคะ ปรับตัวได้ดีในที่จริงถั่วลิสงปรับตัวได้ดีในสภาพทุกพื้นที่ของประเทศไทยสามารถปลูกได้หมดเลย แต่ว่าสภาพที่ดินอุดมสมบูรณ์ต่ำก็พันธุ์นี้ก็ยังอยู่ได้นะคะ แต่ว่าขอให้ดูเรื่องแคลเซียมในช่วงออกดอกนะคะ แล้วก็เรื่องน้ำ หน้าฝนจะค่อนข้างมีเกษตรกรที่ปลูกเยอะนะคะ เพราะว่าอาศัยน้ำฝนจาก การตกของฝนนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าแล้งนี่ก็ต้องเป็นพื้นที่มีที่สามารถให้น้ำได้นะคะ ก็จะแก้ปัญหาได้นะคะ ช่วยลดปัญหาเรื่องของอาการขาดน้ำนี้ได้นะคะ แล้วก็ต้องเก็บในระยะที่เหมาะสมนะคะ ไม่งั้นก็จะเกิดปัญหา งอกในแปลง แต่ว่าแปลงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องโป๊ะด้วยนะคะ เราพบปัญหาโป๊ะด้วย คือเมล็ดลีบนะคะ เรื่องของสมดุลธาตุอาหารก็มีความสำคัญในการผลิตถั่วลิสงเช่นกันนะคะ เมล็ดลีบหรือโป๊ะเนี่ยเกิดจากขาดแคลเซียม นะคะ แล้วก็ขาดน้ำในระยะการออกดอกนะคะ ก็เกิดปัญหานี้ได้เช่นกัน คุณภาพ เนี่ย อันนี้โป๊ะเลย อันนี้ไม่มีเมล็ดเลยนะคะ แล้วก็อีกเมล็ดหนึ่งมีแต่ก็งอกในแปลง เป็นปัญหาสองอันเลย อยู่ในฝักเนี้ย คุณภาพของถั่วลิสงอ่ะดูแลไม่ยากนะคะ ทำแค่แบบเรื่องของเมล็ดพันธุ์มีคุณภาพ แล้วก็ ดูแลเรื่องเพลี้ยไฟนะคะ ในช่วงระยะเริ่มต้น แล้วก็ไป ป้องกันเรื่อง โป๊ะนะคะ แล้วก็ขาดน้ำ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาอย่างอื่นแล้วนะคะ ก็ การปลูกถั่วลิสงไม่ไม่ยากนะคะ แต่ว่าเอาใจใส่ในในบางเรื่องที่เป็นจุดวิกฤตของเขาก็จะสามารถให้ให้ผลผลิตได้ดีนะคะ แล้วก็เราก็จะ ช่วงเก็บเกี่ยวก็จะเกษตรกรก็จะแฮปปี้มีความสุขนะคะ อาการโป๊ะหรือเมล็ดเมล็ดลีบเนี่ย จะมีผลกระทบมากในในเรื่องของน้ำหนักผลผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ป้องกันเรื่องนี้ให้ได้นะคะ ก็จะลดปัญหานะคะ แล้วก็ทำให้ผลผลิตเรามีคุณภาพ แล้วก็เวลาเราไปจำหน่ายหรือไปขายเนี่ย เมื่อมีผลผลิตมีคุณภาพนะคะ เราก็ลูกค้าก็จะติดใจก็จะชอบ เพราะว่าอาการเต็มนะคะ ฝักที่เต็มๆเนี่ย คุณภาพดีๆเนี่ย ลูกค้าก็จะเป็นการการันตีนะคะ เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในการการันตีคุณภาพของถั่วลิสงนะคะ ก็หวังว่าก็จะได้ข้อมูลไปเพื่อตัดสินใจนะคะ ใครใครที่อยากปลูกพันธุ์ขอนแก่น แปดสิบสี่ขีดแปด นะคะ ก็คิดว่าน่าจะแพร่หลายอยู่ทั่วไปแล้วนะคะ ตอนนี้บางพื้นที่นะคะ ที่ที่ที่เขาชอบชอบเนี่ย เหมือนกับลูกค้าชอบแล้วก็มันอร่อยเนี่ย ก็น่าจะหาหาได้ง่ายอยู่นะคะ ก็ อันนี้โปะอีกแล้ว <laughs> ก็ทดลองดูนะคะ ลองดู แล้วก็ชอบพันธุ์ไหน ชอบพันธุ์ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถั่วลิสงมีหลายพันธุ์ ท่านปลูกพันธุ์ไหนอยู่ ชอบ ท่านชอบพันธุ์ไหน เพราะอะไรนะคะ ก็เผื่อเราจะมีแนวทางในการที่จะ อันนี้ก็งอกในแปลง <laughs> เพื่อที่จะนำไปใช้หรือพัฒนาต่อไปได้นะคะ หวังว่าก็คงจะได้ความรู้ได้ข้อมูลพอสมควรนะคะ ถ้าต้องการให้จะมีสอบถามอะไรหรือว่าจะให้แลกเปลี่ยนเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็ยินดีนะคะที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปเพิ่มดูเพิ่มเติมในในเพจได้นะคะ แล้วก็การเตือนภัยหรือเรื่องต่างๆที่เราใส่เข้าไว้นะคะ ในเพจก็มีนะคะ แล้วก็เรื่องของการผลิตนะคะ เรื่องของเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามของเราได้ก็ในเพจถั่วลิสงนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ